เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมในช่องแคนสายบุญเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้ก็หายไปนานครับผมก็กลับมาแล้วครับผมเพราะอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวเราไป raid กันครับผมโอเคลุย อ่าตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านเขาแล้วนะครับผมอ่าที่ผมหายไปนานไม่ใช่อะไรนะครับผมเดี๋ยวเพราะว่ารออัปเดตด้วยนะครับผมพออัปเดตเสร็จปุ๊บผมก็เพิ่งได้มาตัดต่อคลิปครับผมแต่เกมมันลื่นขึ้นนะครับผมโอ้ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านเขานะครับผมเดี๋ยวจะ raid on นะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้มากับน้องในแคนผมสองคนแล้วก็รุ่นน้องผมนะครับผมฝากช่องน้องเขาด้วยนะครับผมบินเย็ตนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะดูช่องน้องก็ไปดูกันได้นะครับผมก็น้องก็เพิ่งทำช่องเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราลุยกันเลยกันแฟนบ้านผมดูเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย raid ไม่ยากคือ raid ตรงนะเดี๋ยวเราจะไปเอาระเบิดกันนะครับผม เฮ้ยหลังเขาโอ้ยขวาโอ้ยโอ้ยเอ้าไม่ใช่คนเอ้าไม่ใช่คนในตี้เหรอโอ้ยโอ้โหแล้วเล่นอย่างนี้ก็ได้ก็มาเลยครับอืมก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยววินเย็นล่วงเดี๋ยวโอ้โห ก็มาได้นะได้นะเหลือตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายนะตัวท้ายนะล่วงนะจบนะ โอ้โหผมก็นึกว่าทีมเดียวกันนะดิโอ้โหไม่ได้อยู่ในแคนด้วยกันด้วยโอ้โห อุตส่าห์ไม่ได้ยิง <laughs> เรียบร้อยล่วงเสียชุบตั้งแต่ยังไม่เลทโอ้ย ผมดึงน้องเขาไม่ได้อะมันยิงผมอยู่อะ เฮ้ยเอาไงดีวะเดี๋ยวผมว่าผมแทงยาก่อนแล้วกัน สงสัยจะต้องได้แทงยาแป๊บ สายก็เข้าเฮ้ยพี่ฝากด้วยนะผีน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเจอผีน้อยนะเรียบร้อยไหมอืม มันล่วงนะครับผมก็ไม่ใช่อะไรครับผมก็มือยิงพี่เองเนาะ โอเคครับอุ้ยขวาขวามาสวย หมดนะหมดนะมาอีกยี่สิบคนก็ก็ก็น่าจะไหวนะ <laughs> เกินโอเค เดี๋ยวผมกลับไปเตรียมของกันเดี๋ยวเอาของเข้าแคมป์ก่อนเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่นโอเคน้องผมก็ได้ทำสองอัพน้องผมก็ได้ทำแคมป์ไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเอาของที่เราได้มาโอ้ยคนทักมา ของที่ได้มาจากเมื่อกี้เดี๋ยวเอาเก็บแคมป์ก่อนเดี๋ยวเวลาเราแตกจะได้จะได้มีของเล่นหน่อยนิดนึง ส่วนหนึ่งก็ไปเอาระเบิดมาให้ผมแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพแคมป์กันตอนนี้เราเอาของไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปนวดมันเล่นก่อน ขอเก็บของไว้เล่นหน่อยเออไม่มีของเล่นแล้วกันเก็บไว้เก็บไว้โอเค เย้หรือคุณจะบอกผมไม่เฟี้ยวอ่ะ <laughs> หรือคุณจะบอกผมไม่เฟี้ยวอ่ะก็มา เออ โอ้โหผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็น่าจะได้ลงยาวแล้วครับผมเพราะว่าเกมมันอัปเดตแล้วเดี๋ยวพี่จะได้ลงยาวเรื่อยๆแล้วครับผมโอเคมาลุยต่อเลยอันนี้ผมยังไม่ได้เลทนะเดี๋ยวผมจะมาดูอีกรอบนะเดี๋ยวผมจะมานวดอีกรอบนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะระยะไกลก็ติดหัวนะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ไม่ได้เล่นนานแต่ความคมยังเหมือนเดิมนะครับผมอืม ความคมพี่ยังคมกริบเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับที่ใครใครทุยสำหรับใครที่จะเข้าแคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ อ่าคอมเมนต์เอ้ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งทิ้งอ่าเลข clan ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมใครจะเข้า clan ก็ ก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับผมมีทั้งสาขาหนึ่งแล้วก็สาขาสองนะครับผม test clan ก็คือเดี๋ยวคุยกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งเฟซพี่ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวคุยกันก่อนว่าเป็นสายอะไรอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอ raid ก่อน อย่าลืมสมัครมาเยอะนะครับผมมีทั้งสาขาหนึ่งแล้วก็สาขาสองนะครับผมสำหรับใครที่จะเข้า clan สายบุญนะครับผมโอเค raid ต่อลุยต่อเลยแล้วกัน เนี่ยครับอะไรครับเนี่ยมาทำไมครับโอ้โห จะได้เย็นๆโอ้โหหัวร้อนแล้วเหรอเนี่ยนี่นี่ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะหัวร้อนแล้วเหรอ เออ โอเคเดี๋ยวเรากดต่อเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมเหมือนเขาจะหัวร้อนนะครับผมที่เอาของมาเสียให้ผมอย่างนี้เขาคงจะยังไม่รู้นะครับผมว่าพี่เป็นใครนะครับผมระยะนี้สบายสบายนิ่งๆ ร่วงอืมบอกเลยว่าร่วง <laughs> อืมไม่ใช่พระร่วงก็ร่วงได้ <laughs> สบายสบายครับอุ้ยจังหวะนี้ต้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับช็อตนี้มาร่วงหนึ่งร่วงสอง เอาร่วงสามเฉยพี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะสงสัยใช้สเต็ปลูกนั่งรักหัวเปล่าอ่ะ <laughs> เออ เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูละของมันเขาเริ่มจะหัวร้อนละเขาบอกว่าเขา on กันสิบคนเลยนะครับว่า เออสงสัยจะเริ่มหัวร้อนแล้วนะ ผมมากันสามคนสี่คนเองคุณมากันสิบคนเลยเหรอ โอเคครับผมอัพแคมป์เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการ raid แล้วครับผมเดี๋ยวเราเอาระเบิดไปไม่ต้องเอาไปเยอะนะครับผม ช็อตแรกเอาไปแค่สิบสี่ลูกครับผมคือไดนาไมต์นะครับผมไดนาไมต์สิบสี่ลูกก่อนละกันนะครับผม โอเค บ้านแค่นี้ไม่ต้องใช้เยอะครับผมขนาด on ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะเล่นไม่เท่าไหร่เล่นไม่เท่าไหร่อย่างนี้พี่เล่นได้ด้วยเรื่อยๆอ้าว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 ล่วงนะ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 อืมไม่ได้เล่นนานแต่ความคมยังเหมือนเดิมครับผมยังเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ raid แล้วกันนะครับผมโอเค ลุยยาวละผม โอเคเดี๋ยวพี่จะ raid ละเดี๋ยวจะ raid ตรงเข้าไปเลยนะ สไตล์บุญก็คือ raid ตรงอยู่แล้วนะครับผมทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วครับผมโอเคครับผม แปะไปก่อนเลยสี่ลูกบ้านหลังนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะพี่บอกเลยไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องใช้เยอะอุ้ยเมื่อกี้มันเห็นป้อมสายฟ้าไม่เท่าไหร่ก็ลงไปนอนบอกเลยก็ลงไปนอนอีกครับอืม อืมอุ้ยห้องเตาแล้วอ่ะเร็วเกินไปหรือเปล่า <laughs> ได้ดอกไม้สี่ลูกแต่วันนี้ประตูไฮนะแต่ผมต้องได้กลับไปเอาลูกบ้องกับแม่บ้องมาแล้วกัน โอ้โหประตูไฮว่ะนึกว่าจะได้กินนิ่มสักหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไปเอาแม่บ้องลูกบ้องมาเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวพี่เอาลูกบ้องแม่บ้องแล้วกันเอาของไปหมดเลยดีกว่าของก็ไม่มีเยอะนะครับผมลูกบ้องประมาณแถวเดียวครับผมแถวหน่อยๆครับ ก็ประมาณแถวแถวนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาแม่บ้องแล้วเราก็ไปกันเลยเนี่ยลูกบ้องก็ไม่มีเยอะมากเท่าไหร่แถวเกือบสองแถวอะแถวกว่าๆโอเค ลุยกันเลย let's go โอ้โหก็มาดิครับก็มีคนโคบอยู่หน้าบ้านรอแล้วครับโอ้โหกระสุนฝนเกินยังไม่ถึงบ้านเพื่อน เกินไปนะเกินไปนะอ่าเปิดประเด็นเลยละกันเปิดประเด็นเลยละกันที่เหลือโคพี่นะที่เหลือโคพี่นะเปิดประเด็นเลยละกัน ไม่เท่าไหร่อุ้ยแต่ผมชอบการยิงบ้องอัปเดตใหม่นะสวยมากเลยดูดิ เท่ด้วยอ่ะผมว่าแม่งมีโยกด้วยป่ะเวลายิงเหมือนจอแม่งสั่นนะสั่นข้างนะเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะแม่งโคตรโก้ดูดิ อุ้ยอย่างชอบอ่ะบอกเลยอย่างเงี้ย ยิงตรงนะครับผมสไตล์บนก็ยิงตรงอยู่แล้วนะครับผมไม่ไม่มีอะไรมากครับผมเรา raid ตรงเรื่อยๆนะครับผม บ้านอย่างนี้ดูแปลนก็รู้ <laughs> น่าจะยึดบอทปะ <laughs> ยึดบอทมาหรือเปล่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราเจาะยาวเลยแล้วกันนะครับผม ก็ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากช่องน้องแล้วก็ฝากช่องผีน้อยด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ raid ลึกไปเลยนะครับผมนี่นี่ก็ไม่เท่าไหร่ผมบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่นี่ยังไม่ลงกันอีกเหรอไหนบอกออนสิบวะออนสิบจริงวะเนี่ย <laughs> ดูดิรอยตีนเต็มบนบ้านเลยดูดิดูดิดูดิแต่เขาไม่ลงมาสงสัยกลัวเนาะ <laughs> ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เรียบร้อยอ้าวบิวเฉยเดี๋ยวบิวเฉย เกินอะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้ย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 เกือบล่วงนะเกือบล่วงนะโอ้ยเขาลงมาละจนบิวแตกแล้วเพิ่งรู้ตัวครับอืมเพิ่งจะได้ลงมาโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราโอ้โหผีน้อยกูล่วง ไม่เท่าไหร่เขาไปครบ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 เออ สวย ล่วงหมดแล้วปะ โอเคเดี๋ยวยึดบิวละเก็บของยึดบิวเลยยึดบิวเลย โอเคเดี๋ยวเราจะตั้งบิวนะครับผมก็แต่ง่ายเกินนะครับระเบิดพี่ยังใช้ไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ย วัตเตอร์ฟุกเกินไปนะเกินไปนะ ยึดบ้านเรียบร้อยครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะทำการดูของนะครับผมว่ามีอะไรมั่งนะครับผมก็ไม่เท่าไหร่ เรียบร้อยย้ายบิวมาละ สวย โอ้ยหินโคตรเยอะ อันนี้เป็นเซิร์ฟป้องกันนะครับผมที่ว่าเห็นต้นๆคลิปที่ว่ายิงแล้วของตกไม่หมดก็คือผมมาช่วยน้องเขาในเซิร์ฟป้องกันนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผม raid เซิร์ฟป้องกันเลยนะ ไม่เคยมา raid เซิร์ฟป้องกันเลย โอเคเดี๋ยวห้องของเขาอยู่ตรงนี้ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเราไล่ดูของแป๊บ อืมก็มีของอยู่นะ ก็พอได้อ่ะครับก็เสียระเบิดมาเยอะก็พอได้ออนสิบจริงปะเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์กวนตีนเขาแป๊บนึง ออนสิบเขาว่า <laughs> ออนสิบเขาว่ามาทำอะไร รู้ยังครับผมว่าผมมาทำอะไรครับผมเออออนสิบก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรอยู่แล้วอะครับผม <laughs> อุ้ย รวยนะรวยอยู่นะรวยอยู่นะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะรวยอยู่นะ เฮ้ย ลงมาโอ้ยยิงทีมเหมือนกันขอโทษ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  <laughs> พี่โดดพี่โดดพี่โดดเออล่วง <laughs> ยิงทีมเหมือนกันเฉยโอ้อะไรครับเนี่ย <laughs> อย่างลั่นนะครับโอเค อุ้ยเหมือนผมจะตายแม่งแล้วลูกบ้องแม่บ้องอยู่กับผมเต็มเลยโอ้ยมันมายังวะเนี่ยอุ้ยลงมาล่วงนะหัวแตกหัวแตกหัวแตกยังลงมาอีกโอ้ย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 ไม่มีโอกาสได้หายหายใจอ่ะบอกเลยอุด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 ตรงนี้อุดตรงนี้รู้รู้ใครมีบิวอุดตรงนี้ What the fuck อุดเร็วฮัลโหล ไปอุดตรงโน้นสิเฟยนี่ปิดปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เออ โอ้เกือบตายแม่งลงมาเรื่อยๆเลยอ่ะเมื่อกี้ จะบ้าเลย เกือบล่วงนะเกือบล่วงนะผมนี่เกือบล่วงนะไม่อยากจะล่วงเลยอ่ะพูดจริงๆไม่อยากจะล่วงเลยเพราะว่า ลูกบ้องกับแม่บ้องอยู่ที่ตัวผมมาดิผมเป็นคนใช้ลูกบ้องแม่บ้องอะดิ ล่วงมามีเจ็บอ่ะ เกือบล่วงนะ โอเคเดี๋ยวเราดูไล่ของดูแล้วกันเดี๋ยวให้น้องเขาดูของไปเรื่อยๆนะ อืมก็น่าจะได้อยู่แหละบ้านหลังนี้อ่ะผมคิดว่านะ โย่นักบุญใครอ่ะดีจ้า ไม่ใครวะรู้จักเหรอ เขาถึงกับแบบโยนักบุญนี่ผมห่างไปนานนี่ยังมีคนรู้จักผมด้วยเหรอเนี่ยผมนึกว่าจะไม่มีคนรู้จักผมแล้วนะเนี่ย <laughs> สงสัยนะเป็นคนรู้จักที่เคยเล่นด้วยกันแหละมั้งแต่ผมก็น่าจะลืมเขาไปหมดแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นไงช่วงเนี้ย ก็ส่วนมากก็จะจำได้แต่คนในแคนแล้วก็คนที่เคยไปช่วย raid อะไรเงี้ยจำได้นิดหน่อยสำหรับใครที่จะให้พี่ไปช่วย raid ก็ติดต่อมาได้นะคอมเมนต์มาได้นะจะให้ไปช่วย raid เซิร์ฟไหนอะไรยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะรื้อละเดี๋ยวเราจะรื้อบ้านเขาทิ้งออกให้หมดนะคือของนี่อาจจะไม่ไม่ได้เก็บนะก็คือรื้อละ โอเค ก็เสร็จภารกิจพี่แล้วนะครับผมวันนี้ก็โอเคสนุกมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สนุกจริงๆไม่ถึงห้านาทีบ้านแตกเกินบ้านหลังก็ก็ถือว่ากลางๆนะไม่ถือว่าใหญ่มากนะ เขาก็ออนกันสิบคนเขากันไม่อยู่พี่งงเนี้ย ครับ เดี๋ยวเรารื้อบ้านแล้วครับผมทำการรื้อบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค อ๋อคนยิงคนยิงโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดียวกันเพื่อนฮัลโหลเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ไงไงพวกเดียวกันบอกไม่ฟังไงบอกไม่ฟังลูกปืนสะกิดปะ <laughs> บอกไม่ฟังที่โดนลูกปืนพี่สะกิดเลยนะพี่บอกเลยนะ โอ้โหเกือบร่วงอะครับยิงไม่ดูเลยอืม โอเค สำหรับใครที่งงนี่ว่าพี่หายไปนานก็พี่ก็มาไขข้อสงสัยนะครับผมเพราะว่าพี่รออัปเดตแล้วก็ไล่ทำคลิปด้วยเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมขอโทษกับทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามแล้วพี่ลงคลิปช้า แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลงเรื่อยๆแล้วต่อไปนี้ อาจจะมีเวลาทำคลิปเรื่อยๆหน่อยอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยว ว่างแล้วโอเคเอาตกมาเอาล่วงหัวแตกหัวแตก โหไม่ได้เล่นนานก็ยิงยิงโดนหัว กับเรื่องแคนนะครับผมที่ใครที่ดูดิครับดูปากเขาดิครับอืม ยังจำผมได้ปะผมจำไม่ได้นะครับผมอันนี้ขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมจำคุณไม่ได้ แล้วก็เรื่องแคนนะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วกันว่า ใครที่จะเข้าสาขาหนึ่งกับสาขาสองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปพี่นะครับผมแล้วก็ add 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 clan พี่มาด้วยแล้วก็ add ชื่อชื่อเฟซพี่มาแล้วใครจะเข้าก็เดี๋ยวพี่ขอ test นิดนึงเพราะว่าแคนเราอาจจะมีกฎของการฟาร์มนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากแต่ก็ช่วยช่วยกันฟาร์มครับผมไม่ได้ฟาร์มทุกวันก็คืองานเร่งเท่านั้นถึงจะฟาร์ม โอเค คนก็ทักมาดีจังดีนะทักมาตอนพี่ raid อะถ้าทักตอนพี่ raid นี้หัวไหม้อะบอกเลย โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนที่จะเข้า clan บนก็ add เฟซพี่มาแล้วก็อ่า tag เออ อ่าแล้วก็ทุยแล้วก็ทักแชทพี่มาด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกัน อ่าไอคลิปที่แล้วที่ผมประกาศรับคนนะเพราะว่าที่ผมไม่ตอบใครเพราะว่า อาจจะตอบแหละแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้คุยจริงจังเพราะว่าผมไม่ไม่ไม่มันคนคอมเมนต์เยอะแต่ว่าอันนี้ผมจะผมจะทิ้งไว้ให้ไงแล้วก็เข้ามาคุยกับพี่ดีกว่าใครขอคนที่อยากเข้าจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาคุยกับผมใน ในเฟซผมดีกว่า เจ็ดเคบ้านหายเฉยต้องผมมาไม่ถึงสิบนาทีนะเมื่อกี้นี่บ้านหายเฉย
You ain't gonna make it, you ain't never
ปากเขายังดีอยู่เลยต้นต้นเซิร์ฟอะเขายังดีอยู่เลยเขายังบอกอยู่เลยว่าอะไรนะเขาพูดอะ
No, they don't give a damn you got
แหมมาทำอะไรครับเขาถามมาทำอะไรออนสิบคนนะครับผมเขาว่า
Stop what you're making. Everybody here
อืมเป็นไงเล่ารู้ยังพี่มาทำอะไรน้องฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
เออ เริ่มปิดดิแตกไปดิ <laughs> นี่ยังมาไม่เต็มแขนเนี่ยมาเต็มแขนนี่ทำอะไรผมไม่ได้ผมว่า <laughs> โอเค <laughs> อย่างลั่นโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่อาจจะทำเป็น challenge หน่อยนิดนึงเพราะว่าพี่โดนคนกดจากเซิร์ฟพี่อันนี้ผมมาช่วยเขา raid นะอันนี้พี่มาช่วยเขา raid นะแต่ว่าเซิร์ฟพี่ก็มีเหมือนกัน โดนเขากดยับเมื่อวานนี้น่าจะโดน raid รุ่นรุ่นน้องใน clan บอกว่าเมื่อคืนนี้โดน raid มา เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะเอาเขาคืนเดี๋ยวพี่จะทำเป็น challenge โอเคฝากติดติดตามนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมคลิปหน้ารับรองมันครับผมอาจจะไม่มันแต่ว่า จะเป็น อี พี ไปเรื่อยๆครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะประมาณแค่นี้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับ อี พี หน้า อี พี นี้สายบนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวทิ้งของให้น้องเขาแป๊บนึง <laughs> สะใจจังเลยอะครับมาไม่ถึงสิบนาทีบ้านแตกออนสิบคนนะครับ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการให้พี่ทำคลิปต่อขอบคุณครับ